ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะ วันนี้อยู่กับผมจปนแปลว่าอะไรครับ และตอนนี้มีคนออนพร้อมกันเนาะ ไมดะโซล่าธานอสเก้าอินวิตอรี่จอมกวนแมวเป้าซูเปอร์วิต้าครับ จอมโจร ธานอสเดทโซโล่เลเวลนิวเซเว่นปลากระป๋องรักน้องพรครับ <coughs> มาแล้วครับมาแล้ว วิ่งไปครับวิ่งไป เข้าบอสกลางครับ ตี สันติครับ รอบนี้ก็จะ เรียกว่า ผมก็จะเน้นนะ ถ้าเกิดว่าตัวไหนที่ว่าบอสจริงบอสปลอมเนี่ย damage มันมันล้นแล้วนะ ก็ <coughs> ก็จะเปลี่ยนไปอีกตัวครับผม เนี่ยครับ รอบอสมันรีนะ ตีไปเรื่อยๆครับ คะแนนก็ร้อยหกสิบละ ตีไปเรื่อยครับ ไม่ต้องคิดมาก มาบอกเพื่อนนะช่วยกันลุมบอสนะครับ ก็บอกว่าวันนี้เฉลี่ย damage เนาะ ให้สำนัก ได้ แต้มที่หนึ่ง ทั้งสองตัวนะ รอบที่แล้วครับ เราตีตัวหนึ่งมากจนเกินไปเนาะ และอีกตัวหนึ่งไม่ได้เฉลี่ยนะ เรียกว่าให้ damage บอสอะ ขึ้นเรา ที่หนึ่ง ทั้งสองตัว พอมันตายปุ๊บเนี่ย เราก็ จะได้อันดับหนึ่งทั้งสองตัวเนาะ ผมมีตัวรองอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวรองไปอยู่อีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็พยายามให้ damage นำเยอะๆเนาะ แล้วก็ โยกไปตีอีกตัวหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้เนาะ วันนี้ไม่รู้บอสจะตายกันไหมนะครับ คนออนไม่ได้เยอะมากนะครับวันนี้ ก็ พอไปวัดไปวาอยู่ครับ เดี๋ยวผมปิด skill effect เพื่อนก่อนนะ เพราะว่ามันทำ โทรศัพท์ lag นะ เดี๋ยวเอาเอฟเฟกต์สูงเอาเนาะ เอาแค่เอฟเฟกต์เราพอนะครับ แล้วก็ดูภาพสวยๆไปเนาะ คะแนนก็เปิดเอาไว้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆที่ดูทางบ้านเนี่ยก็จะได้เข้าใจถึงหลักการเล่นเนาะ น่าจะเป็น เอ่อ เรียกว่าอะไรครับ น่าจะเป็น damage ในเกาะนี้เนาะ ในเกาะนี้มีแค่สี่เก้าตีนะครับ ที่อื่น ไม่มีสำนักอื่นโผล่มาแล้วก็แข่งกับเซิร์ฟอื่นนะครับว่า รอบที่แล้วผมเห็นมีอยู่สองสำนักเองนะครับ ที่เข้าไปในรอบรอบสองนะ รอบปีไอ้สำนักมารนะครับ รอบนี้ไม่แน่ใจว่า ยังไงเนาะ ลองดูไปครับว่าเราจะพอเข้ารอบต่อไปได้ไหม มันไม่ได้เข้าเป็นเซิร์ฟนะ มันเข้าเป็นสำนัก อย่างกิลตัวรอง เขาตีเนี่ย เนาะ ก็จะไม่ได้เข้าไปนะครับ เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นคนละกิลกันเนาะ ตีไปครับ ตีไป ตีไปครับ ตีบอสไป สิบเจ็ดคนนะตอนนี้ อยู่ในมิติพิศวงนะ ห้าวิมันก็จะคำนวณครับว่าเราผ่านรอบต่อไปได้ปะช่วยกันครับช่วยกันครับวิ่งหาครับอย่างที่ผมบอกครับว่ารอบนี้เราจะตีให้ได้ที่หนึ่งทั้งสองตัวเนาะดู damage บอสเนาะให้นำทั้งสองตัวอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายหนึ่งตัวนะตอนนี้ซ้ายออสตาร์นำเนาะออสตาร์เขาไปโถมซ้ายว่ะเดี๋ยวผมไปโถมซ้ายมั่งว่ะเพราะว่าขวามีพวกเราตีอยู่เนาะเดี๋ยวผมไปโถมซ้ายก่อนเดี๋ยวเอาให้ซ้ายนำครับค่อยกลับไปไปล่างไปล่างเนาะมาซ้ายกันก่อนล่างไม่มีออสตาเลยช่วยกันโถมกันครับเพราะว่าถ้าในสิบนาทีเนี้ยตัวซ้ายตายอ่ะแล้วเรา damage ที่หนึ่งเนาะแล้วเราก็ยกพลของเราอ่ะไปตัวล่างซึ่งตอนเนี้ย damage นำไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ นะเราจะได้ที่หนึ่งบอสสองตัว ตอนนี้เรานำแล้วครับ ก็คือตีให้ตายไปเลยครับ เพราะว่ายังไงบอสตัวล่างเนี่ย เรานำ damage ไปแล้วเนาะที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเกิดว่าไปโถมยังไง all star เนี่ยเขาก็ต้องมาโถมอยู่แล้วเนาะ ซึ่งมันเป็นการสื่อสารเนาะ แล้วก็การ เน้นจำนวนคนในเซิร์ฟแล้วก็พลังเนาะ สามารถแซงมาได้ครับ ตอนนี้ บอสซ้ายล่างเนี่ย โถม damage นำมาแล้วครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวเอายันตายเลยเนาะ ค่อยกลับไปล่างครับ ตอนนี้ผมเอาบอทอีกตัวหนึ่งอะ ไปตีเจ้าสำนักตัวล่างนะ ตอนนี้แปดสิบสามหลอด เนาะ <coughs> มีคนเปิดหัวนะ <coughs> ตัวตัวเด็กผมแตก <coughs> แต่ว่า ไอ้ที่ว่าตายตายกันเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะ skill ของเจ้าสำนักด้วยนะ เพราะว่า skill เจ้าสำนักเนี่ยแม่งอย่างแรง เอาให้ตายเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวไปโถมล่างครับ ยังไงล่างเราก็ชนะครับ ล่างเรานำไปแล้ว สิบหก หลอดเนาะ ด้วยจำนวนคนขนาดนี้น่าจะได้ที่หนึ่งทั้งสองตัวนะ มานี่เลย ไปครับ มาครับ มา มาโถมล่าง โถมล่าง ยังไงก็ได้ครับ เพราะว่าตัวนี้เราตีนำไปแล้ว สิบเก้า หลอด อืม อ่ะ ผมได้ damage อันดับสองนะ ได้มา แปดร้อย แล้วก็ได้รางวัลอันดับหนึ่ง ตัวล่างแยกเนาะ ได้มาอีกพันหนึ่งเป็นรวมกันเป็นพันแปดแล้วนะ เนี่ยครับ คือข้อดีของคนเล่นเยอะๆเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูตัวนี้ครับ ตัวจริง คิดว่าคนระดับเนี้ยยังไงก็ตายเนาะ อืม คน คนระดับเนี้ยยังไงบอสก็ไม่รอดครับ เหลือตั้งแปดนาทีเนาะ ตีไปครับ ไม่มีอะไรนะ ช่วยกันตีไป คือโหมดเนี้ย ถ้าไม่เล่นสันติอะ ในช่วงเริ่มเกมแบบเนี้ย ในขณะที่บอสเลือดเยอะๆอย่างเงี้ย แล้วเรา damage ประมาณเนี้ย ถ้าไม่สันติอะ ไม่มีใครได้อะไรกันเลยครับ เนาะ ก็ มันก็ต้องสันติอะนะครับ อืม ไม่งั้นมันก็ พลาดกิจกรรมอะไรแบบนี้ไปนะครับ เนี่ยครับ ตอนเนี้ยเห็นปะ การเล่นก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าถ้าเราคนเยอะครับ ก็เน้น ให้ได้ damage อันดับหนึ่งทั้งสองตัวนะครับ อันนี้คือการเล่นแบบถูกวิธีนะ นะครับ กิวผมก็ on ไม่เยอะนะ on แค่นี้เอง นิดเดียว เพื่อเป็นวันเป็นวันจันทร์ด้วย เนาะ ซึ่ง คนก็มีงานมีการทำกันนะครับ แล้วก็ เหนื่อยจากงานมานะครับ เกมก็ไม่อยากจะเข้าเนาะ อืม ก็วันนี้ เอ่อ มีอะไรอีก ก็มี เอ่อ ศึกกองทัพอีกเนาะ ศึกกองทัพเนี่ยเล่นเพื่อสิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือนก็จะได้ไอเทม มากมายนะ หกนาที สามสิบห้าหลอดครับ จะไหวไหม อืม ในข้ามเซิร์ฟก็มีการ เอ่อ บอกให้ปิดหัวกันนะครับ ก็บางคนก็อาจจะลืมนะครับ ก็ เออ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เพื่อนก็ขอโทษกันไปนะ ห้านาที ยี่สิบหลอดครับ คือจำเป็นที่จะต้องช่วยกันตีจริงๆครับ บอสเนี่ย คนเดียวเอาไม่ เอาไม่ลงอะครับ เวลาค่อนข้างจำกัดนะ สำนักมารเนี่ยเล่นกันกี่นาทีเอง เล่นแค่ยี่สิบนาทีนะ สองทุ่มสามสิบถึงสองทุ่มห้าสิบเอง ยี่สิบนาทีต้องเอาบอสให้ลงสองตัว นะครับ ถ้าไม่สามัคคีกันก็ลำบากนะฮะ แปดหลอดแล้วครับ เยอะจัดนะครับ ลุมกันตีบอสนะ ก็เป็นสิ่งสวยงามนะครับ ที่ข้ามเซิร์ฟสามัคคีกันได้ตรงนี้ เรียบร้อยครับ ล่างจริงครับผม damage อันดับสอง เป็นสองเท่านะ เมื่อกี้ล่างแยกอันดับสองได้แปดร้อย ล่างจริงได้พันหก รางวัลล่าง เอ่อ อันดับหนึ่งสำนัก ล่างแยกได้พันหนึ่ง ล่างจริงได้สองพันครับ สามสิบเก้าครับ สามสิบเก้าวินะไปตีเอา เขาเรียกว่าเป็นในป้าย เดียวป้ายเนาะ เพื่อปตีเอาป้าย จะได้มาสักสองสามอันเนาะ ห้าวิครับ ไม่ทันแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะการลงสำนักมารครั้งที่สองของผมนะ ตอนนี้ก็ได้มาแล้ว หมื่นสองพัน เนาะ ถือว่าเยอะไหม เยอะมากนะครับ อืม เอาแพนด้าเลยไหมครับ หรือจะเอาเปลี่ยน เปลี่ยนอาชีพวันพฤหัสนี้นะครับ ก็ว่ากันไปนะ ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเนาะ